ความอดทนเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่มีอยู่ในใจเราทุกคน ยิ่งเราฝึกความอดทนได้มากเท่าไหร่ เราจะได้พบกับปาฏิหาริย์ของความอดทนได้มากเท่านั้น มหาตมะคานธีรัฐบุรุษคนสำคัญของโลก เป็นบุคคลที่ใช้ความอดทนมาเป็นอาวุธในการเรียกร้องสันติภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านเรียกความอดทนของท่านว่า อารยะขัดขืน อารยะขัดขืนคือการดื้อแพ่งต่อกฎเกณฑ์ที่อยุติธรรม และพร้อมจะยอมรับผลที่ตามมาไม่ว่าจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม ด้วยความอดทน เพราะทุกคราวที่ท่านและสานุศิษย์ยอมให้เขาตี ยอมให้เขาทำร้าย จนหัวร้างข้างแตกโดยไม่ตอบโต้ มีแต่ตอบสนองด้วยความอดทนและความนิ่ง ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความรุนแรงอย่างทุกวันนี้ เราจำเป็นต้องมีความอดทนมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะถูกท้าทายให้ใช้ความรุนแรงอย่างไรก็ตาม เราต้องหยัดยืนที่จะตอบสนองด้วยความอดทนและสันติวิธีเสมอไป ให้สมกับที่พระพุทธองค์และปวงศาสดาเฝ้าพร่ำสอนพวกเรามาโดยตลอดว่า จงเอาชนะความชั่วด้วยความดี จงเอาชนะความรุนแรงด้วยความเมตตา จงเอาชนะความตระหนี่ด้วยการให้ และเอาชนะความเท็จด้วยความจริง